สวัสดียามเช้าพู้นเด้ ยามแค้ว มาเลาะเบิ่งเห็ดก็บ่มีดอก ไปพ้อเห็ดเผิ้งอยู่หั้นเห็ดเผิ้งเฒ่าอยู่หั้นจุ่มหนึ่งมันจนสิ อยู่หลังป้ายรถเมล์ เขายังบ่มากันอยู่หม้องเฮ็ดงานนี่ข้อยมาเช้าช่วงนี้อากาศมันหนาวแล้วเด้พี่น้องมันน่าสิได้หาถุงมือมาใส่ได้บัดนี้ ปั่นจักรยานเอิ่น แว่นจักรยานมาเมื่อกี้นี่ป๊าดหนาวมือบักคัก ยังหนาวเลย น้ำมูกน้ำเมือกไหลแล้วจ้า หมวกอีโม่งก็มีแล้วถุงมือก็มีเดี๋ยวสิได้รื้อตู้ได้บาดนี้เอาถุงมือมา เสื้อก็สิต้องเปลี่ยนใส่ได้บัดนี้สิต้องมีเสื้อสองตัว ถ้าเขามาข้อยเข้าร้านบ่ทันได้ได้เขาก็มาเลาะเบิ่งเห็ด เป็นแฟนจั่งซี้มันบ่มีเนาะ ต่างย่างออกกำลังกายไปนำพี่น้อง <coughs> กินตำบักหุ่งมาว่างหั้นนี่จกตำบักหุ่งแต่เช้าเลย แบก็มีอยู่มาหล่อนมาแล่นคันซะซ้ำสิเล็มกินก็พอได้กินอยู่ ซ้ำบักแบนั่นน่ะเห็ดข้อยเสียดาย คือบ่รู้ว่าอยู่นี่มีก็บ่ค่อยย่างมาทางนี้จักเทื่อเนาะ ฮะมันเฒ่าพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเนยมาก่อน ไอ้เนยมาวันศุกร์ ถามว่ากินได้บ่จุ่มนี่ คันมันกินได้สิเอาแต่ขามันพี่น้องพอได้อยู่ดอกฮอดวันศุกร์นั่น แม่น้อยเคลียเตะขึ้นมาเบิ่งแล้ว นี่มันเป็นเห็ดเผิ้ง นี่ แม่นหมดนี่จุ่มนี่ ไปถามไอ้เนยคันมันว่ากินได้บัดนี้ปีหน้าก็รู้แล้วมันมีหม้องใดแหน่ คันมันกินได้เด้อแม่น้อยสิมาเอา เอาแต่ขามันดอกมันเราบ่เอา อืม ซ้ำนี่ก็ได้แกงหนึ่งอยู่เด้อฝานไปก็ได้ มาเถิดหนาว มื้อวานเลิกงาน ขี่จักรยานไปฟังทางพุ่น ขากลับแม่นบ่ล่ะ ขี่จักรยานไปฟังทางพุ่น แน่มาทางนี้เหลืองเออเฮ้อห่วย ได้จุ่มหนึ่ง เลยไปสองเจ็ดสองไปหน่อยนึง ข้ามทางมาเอาเมื่อวานนี้ได้ได้ซอดหนึ่งสองเท่า หมองนี้เป็นหมอง ม่านน้อยคอยรักสมัยตะกี้เนาะแบบว่าอัน ถนนหนทางมันบ่ทันเจริญนะคะมันก็สิมีบ้านน้อยจั่งซี้เราไปอยู่แบบอันท่ารถเมล์อิหยังซี้นะ โอ้ยแดดส่องตา โอ้ข้างในมีถ่านมีเตา ให้เฮาหลบนะคะ พาพี่น้องมาเบิง มาเถาะนายเอ้ยหนาว ยุ่งก็หลาย อิ่มหลาย กินตำบักหุ่งย่ำเศร้า <laughs> โอ้ มาแล้ว ไอ้หนุ่มเชโล ไอ้หนุ่มเชโลมาแล้ว พร้อมแล้วที่เข้าที่ทำงานนะคะ อืมไทยเบิงสำรวจบ้าน เชโลเรามาแล้ว อุ้ย นี่ก็จุ่มหนึ่งเห็ดอะไร เห็ดอะไร นี่ เดี๋ยวต้องให้เนยมาเบิง กินได้จังสิมาเก็บ สำรวจก่อนเข้างาน จุดนี้ก็คือโรงแรมแล้วก็สนามกอล์ฟ จุดออกกำลังกาย ทางลงท่าเรือ อันนี้ก็เป็นจุด information หรือว่าประชาสัมพันธ์มา อำเภอแม่น้อยมีหยังนี่ มานี่ไปเที่ยวไสเที่ยวไสในเขตนี้นะคะ มีแผนที่ เรือเอ็มมาก็อยู่หลังบ้านแม่น้อยนี่มันไปเก็บเห็ดมื้อก่อนนี่ อันนี้ก็แม่น้อยไปถ่ายมาให้เบิ่งแล้วอยู่เฮิกโบช่วงหน้าร้อน อยู่ตั้งโดนตั้งนานกับประไทยพี่น้องเบิ่งเด้ โลเพื่อนมาแล้วเหรอโล ไปเฮา เข้างาน มื้อใดก็มาก่อนหมู่เลย ว่านก็มาก่อนหมู่ ก็ไปเล่มเห็ดอยู่หันได้กอบหนึ่งหมองเก้าละป้าขี่เก้า <laughs> เก็บอยู่นี่เจ็ดมือแปดมือแล้ว หมดเกลี้ยงแล้วพี่น้องวันนี้บ่โผล่ขึ้นมาจากดอกแล้ว ทำงานก่อนเด้อไปทำงานพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นใบไม้เริ่มเหลืองนะคะ คนพ่อเบาะ ของอีพ่อใหญ่ แต่ชาติใดอีกบ่ฮู้อยู่ในตู้ <laughs> ไปเอาเอาไปเฮ็ดงานนำเดี๋ยวสิไปลอง กระเป๋าสุขภาพเรา น้ำโปรตีนนะคะ มื้อนี้ก็มาฮอดก่อนหมู่อีกแล้วอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ข่อยสิบ่ได้รางวัลคนขยันคนมันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ได้รางวัลขยันได้รางวัลคนมันคักคักคันสิปานนี้ โพดโพ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มาก่อนเขา คือดอกสามปีว่าเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮานะสามเอ่อสามปีไม่รู้โรยนะ คล้ายๆดอกสามปีบ่รู้เหี่ยว เห็นบ่แม่คะนิ่งจับแล้วหนาวบ่หนาว เห็นแม่คะนิ่งจับใบไม้บ่นี่แม่คะนิ่ง แม่คะนิ่ง สิมาก็มาเด้อ ให้อภัยหมดแล้วเด้อ ต้นสน ต้นสนสนต้น โอ้ยขยะก็มันหลาย บรรยากาศยามเช้ามีแต่เราอีกแล้ว มาจอบป่าเห็ดหมองเก่าพ่อใหญ่ นายว่าเก็บให้แน่ว่าซั่นเฮ้ย เศร้าเว้าเศร้าเว้า แน่มาเว้า สิเฮ็ดซอสให้กินว่าซั่นเพราะว่า เพิ่นสิเลี้ยงเด้เพิ่นสิเลี้ยงเด้ เลี้ยงพนักงาน ขาข่อยลายหมดแล้วเจ้าข่อยสิได้กลับบ้านก็ได้ เก็บสะสมไว้ให้ผัวข่อยกิน เธอสิบ่ใจดีให้ฉันแน่บ่โอ้ย ให้เธอไปเธอก็บ่กินแล้วเธอก็เฮ็ดนิดๆหน่อยๆกระจอกระแจ เก็บให้แล้วฉันก็ต้องล้างให้เธอ เอาไปให้ก็ล้างบ่เป็นอีกโอ้ยอบตเอ้ย หนีหนีว่าซั่น <laughs> หัวขวัญกันได้บัดนี้สุกไปน้อยๆล้างมือจนว่าหัวสิซัก สุกคอยคัก ยับหนีว่าซั่นคันเฮ็ดบ่เป็น บ่มีแล้วล่ะป่าเห็ดข่อย โอ้หม้องนี้ได้ เจ็ดแปดจุ่มเอ้ยเฮ็ดให้นายได้พ่อใหญ่ได้กินเจ้าของได้กินอยู่เด้อ หมดแล้วหม้องมันน่ะ เข้าป่าหาเห็ดเห็นใบเหลืองๆจั่งซี้ หามึงเอามือเคลียร์อย่างดีไม่ใช่มันไม่ใช่เห็ดมันบ่มีแล้วพี่น้องมันน้อยหาจนว่าแบบว่า มันเกลี้ยง เกลี้ยงหมดหล่อนหมดละ พามาเบิ่งขี้เก่าซื่อ โอ้ยุงก็หลายขนาดยามเช้าก็ได้ โรงแรม สนามกอล์ฟสถานที่ออกกำลังกายหมู่นี่ก็แม่นเด้นี่บลูแบร์เห็ดแม่นหมดฝั่งนั้น แต่ว่าแม่น้อยบ่ได้ข้ามไป หาแต่หม้องนี้ มาเถิด ทรงสิปวดเหี่ยววะเคโลบีบแต่เอิ้นน่ะ <laughs> ขี่รถตีโค้งมาถนนหาเฮาแม่น้อยบ่ได้เปิดกล้องบีบแต่ปีดปีดปีดก็เลยว่าอู้ก็สิย่างกลับแล้วปวดเหี่ยว ไปเฮาบ่ได้ดอกมันหมดแล้ว สำรวจแล้วปรากฏว่าหมดอีหลี พูดนายก็มา แต่ละคนบีบแต่เอิ้น <laughs> อุ้ยบัดฉันมาก็บ่พากันมา มาจังซี่เลยมาบีบแต่เอิ้น หือ บ่มีดอก อบต เฮ็ดน่ะ พูดเด้บ่ขี่เลี้ยวได้ขี่มาฮอดมุมนี้ก่อนบีบแต่ ได้ยินเสียงปลืดบ่ มาสันมาบ่พากันมาหืม จะให้ปวดเหี่ยวอยู่ให้ไว้ ก็มาราน คุณเด้อบตว่าจอบดีแท้ๆเนาะจอบเห็ด แบ่งให้แน่ว่าซั่นว่าเอ้าพ่อใหญ่นางเลาะก่อนเจ้าเฮ็ดงานนั่นเด้เพิ่นสิเอาล้างให้แล้วเรียบร้อยแช่ให้แล้วเรียบร้อย วันนั้นแล้วว่าเอาจอบเห็ดว่าซั่นว่า ว่าสิบ่ให้นางนางโกนบ่ได้ดอกพี่น้อง ชงกาแฟ ชงกาแฟสำหรับ จัดโต๊ะบุฟเฟ่ต์ ค่อยก็จะชง โปรตีนให้ค่อยด้วย อันนี้คาปูชิโน่ค่ะ กินช่วงเที่ยง เสร็จแล้วก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้ ช่วงเที่ยงก็จะกินนะคะ